बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
สวัสดียามบ่ายๆวันอาทิตย์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องราวมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมจะได้นำมีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคต้นและมีดหมอจากนารายณ์ อ่าซึ่งถือว่าเป็นมีด ที่พบเจอได้ยากนานๆเจอเล่มหนึ่งนะฮะเอามาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้องครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราววันนี้พี่น้องท่านใดที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมนะครับ ก็สามารถโทรมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก ได้ครับ หรือท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ เออท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ เด็ดขาดเนื่องจากว่า ไอ ดี ไลน์ เป็นไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับถ้าใครเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ เนี่ยผมเข้าดูไม่ได้นะต้องเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นนะครับอันนี้หมายเหตุไว้ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ๆถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนี้หลากหลายชนิด โดยเฉพาะมีดนะหลากหลายรูปแบบมากนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายสบายตาแท้ตาเปล่านะครับต้องบอกว่าอย่างนี้แท้ตาเปล่าและผมไม่ได้เลือกวัตถุมงคลว่า คนจะนิยมกันหรือไม่นิยมกันแต่ขอให้เป็นของครูบาอาจารย์ผมเอามาให้ท่านได้ได้ชมทั้งหมดนะประวัติได้มาอย่างไรเป็นมาอย่างไรนี่ก็จะพยายามเล่าไว้ในวิดีโอนะครับเพื่อบันทึกประวัติแต่ละเล่มแต่ละเล่มไว้นะครับ ตรงนี้พี่น้องก็ อย่าลืมนะครับที่เข้ามาใหม่ๆนี้จะเป็นประโยชน์มากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเอาวันนี้เรามาเริ่มต้นที่มีดจากนารายณ์ก็แล้วกันนะครับมีดจากนารายณ์นี่ก็ ความยาวของเขานะครับ ความยาวของเขานี่ประมาณสัก สิบนิ้วครึ่งนะประมาณสักสิบนิ้วครึ่ง นี่นะครับ เป็นมีดที่ ผมได้มาจากชาวบ้านหนองบัวนะครับอำเภออำเภอ ที่อำเภอหนองบัวนะฮะที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้เขาเก็บตกทอดกันมานะครับ เนี่ยเป็นมีดที่ เป็นมีดที่หายากที่สุดในบรรดามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ลายจักรนารายณ์เพราะฉะนั้นราคาของเขาเนี่ย จะสูงกว่ามีดทั่วๆไปเนี่ย ถึงหนึ่งเท่าถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะครับ ราคาแพงมาก ถ้าอยู่ในประเภทด้ามไม้เขาก็จะแพงกว่ามีดด้ามไม้ทั่วๆไปถ้าเป็นมีดด้ามงาก็จะแพงกว่ามีดด้ามงาทั่วๆไปนะครับทำความเข้าใจไว้ตรงนี้เพราะนานๆได้มาทีนึงนะครับ ก็เลยเอามาให้ท่านได้ชมถือว่าเป็นมีดที่เรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธจริงๆเพราะมีอาวุธของเทพถึงห้าประการ ตอกไว้ในมีดเล่มนี้นะครับมีดประเภทมีดจากนารายณ์เนี่ยจะมี เทพศาสตราวุธหรืออาวุธของเทพที่ เขาเลือกว่าร้ายแรงที่สุดในจักรวาลนะครับออกมาห้าชนิดแล้วก็มาบรรจุ มาบรรจุเป็นสัญลักษณ์ไว้ในมีดหมอหลวงพ่อเดิมแล้วก็บรรจุไปด้วย หัวใจพระไตรปิฎกนะครับพระ อภิธรรมปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกนะครับก็จะเอามารวมไว้ในนี้ทั้งหมดแล้วก็บวกกับพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ของหลวงพ่อเดิมซึ่งถือว่าเป็นยันที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแบบนี้นะครับแบบนี้ นี่แล้วก็มียันเทาะแล้วก็มี เขาเรียกว่ามีความเข้มขลังเรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธจริงๆนะครับ เนี่ยเรียกว่ามีดเทพศาสตราวุธทางนี้ เราดูความเป็นธรรมชาติของเขานะครับ เราดูความเก่าจริงๆเนี่ยของเขาเนี่ยนะครับ มีดเนี่ย มีอายุแตะเก้าสิบปีเลยนะครับหรือเก้าสิบกว่าปีด้วยนะครับ เนี่ย เก่านะครับ เป็นมีดจากชาวบ้านนะ เก่าเลยทีเดียวนะครับ นี่ และที่สำคัญก็คือบริเวณนี้ เขาอุดด้วยแหวนอลูมิเนียม ป้องกัน ไม่ให้พวกข้างพวกอะไรนี่กระเทาะออกมาทำให้มีดแบบนี้มีความคงทนนะครับมีความคงทนบวกกับใบมีดที่สนิมไม่กินแบบนี้รักษาง่ายเหล็กบางอย่างรักษายากเนื่องจากว่าสนิมกินสี่วันห้าวันต้องออกมาทำความสะอาดแบบนี้นี่ อยู่ได้เป็นปีไม่ต้องออกมาทำความสะอาดก็ได้นะครับสนิมไม่กินนะเหล็กแบบนี้สนิมไม่กินนะครับถือว่าเป็นเหล็กดีนะเป็นเหล็กดี มีร่องรอยการฝนมีร่องรอยการฝนใช้ด้วยนะครับมีดเล่มนี้เห็นไหมครับมีร่องรอยการฝนใช้ด้วย ชาวบ้านเขาฝนเห็นไหมครับเนี่ยรอยรอยฝนคมนะครับ สำหรับไว้ใช้ อาวุธก็เป็นหนึ่ง อาวุธสักกัส อันนี้สักกัสสวชิราวุธัง ทั้งในเนี่ยเป็นอาวุธของพระอินทร์นะครับ อันนี้จักรของพระนารายณ์นี่จักรของพระนารายณ์อันนี้สองอย่างแล้ว อันนี้กระบองท้าวเวสสุวรรณ กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้เป็น ในตาพญายมนะที่ว่า แค่ลืมจ้องตาไปตรงไหนก็มอดไหม้ไปทันทีถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดนะเนี่ยในตาพญายมพูดผีปีศาจพวกยักษ์พวกอะไรเนี่ย พวกเทพอะไรพวกนี้จะกลัวในตาพญายมเพราะมีฤทธิ์มากเพ่งไปนี่ไหม้เป็นจุนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผ้าโพกอารวกาศยักษ์นะครับก็จะมีอิทธิฤทธิ์มากมายโยนลงในมหาสมุทรมหาสมุทรจะเหือดแห้งโยนบนแผ่นดินแผ่นดินก็จะร้อนรุ่มแล้วก็จะแห้งแล้งมากนะครับ บนอากาศก็จะแห้งแล้งมากเนี่ยเขาถือว่าเป็น อาวุธที่ร้ายแรงนะครับห้าประการนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่ ทุสานโสเป็นหัวใจเปรต พูดผีปีศาจจะกลัวนะครับแบบนี้พูดผีปีศาจจะกลัว แล้วก็ ตรงนี้จีเจรุนิเป็นหัวใจพระพิธรรมเป็นหัวใจพระพิธรรมนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นอาปามจุปฏิมาสังอังขุหัวใจพระวินัยหัวใจพระสูตรนะครับ หัวใจพระวินัยหัวใจพระสูตรแล้วก็ปิดท้ายด้วยนมพัทะหัวใจธาตุสี่ นะครับ หัวใจธาตุสี่แล้วก็ ตรงนี้ จะอ่านว่า ณชาลีติตรงนี้ คำว่าณชาลีติเนี่ยเป็นคาถามหามหาลาภนะณชาลีติ เป็นหัวใจพระศิวลีนะครับ เนี่ยเป็นหัวใจพระศิวลีถือว่ามีดเล่มนี้เนี่ย มีความครบเครื่องทั้งด้านเมตตามหานิยมแล้วก็มหาลาภ นะมหาลาภยศถาบรรดาศักดิ์เจริญรุ่งเรืองและก็ปิดด้วยตัวอุสามตัว ตัวอุสามตัวนะครับ เนี่ยถือว่ามีหัวใจพระไตรปิฎกก็คือ พระวินัยปิฎกพระสูตรตันตปิฎกและก็พระอภิธรรมปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เขา ถือว่า เอาความศักดิ์สิทธิ์หรือเอาบารมีของ พระไตรปิฎกมาบรรจุไว้ในมีดเล่มนี้ด้วยถือว่าเป็นมีดสายขาวเพราะหลวงพ่อเดิมท่านเป็นพระสายขาวนะครับ อาวุธของเทพเยอะเลยนะพูดผีปีศาจกลัวแล้วก็ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเนี่ยถือว่าเป็นยันที่มี เขาบอกว่า พระเจ้าห้าพระองค์เขาเรียกว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์พระพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ท่านมีความบริสุทธิ์ท่านอยู่เหนือโลกคำว่าอยู่เหนือโลกเนี่ย มันก็อยู่เหนือภพสามสิบเอ็ดภพภูมิอะนะครับ อย่างเช่น พรหมโลกนะพรหมโลกโลกแปลว่าที่อยู่ของหมู่สัตว์ที่ไปเกิดนะครับ พวกเรานี่ได้ฌานสมาธิเวลาตายไปก็จะไปบังเกิดในพรหมนะครับ ถ้าเราได้รูปฌานก็ไปเปิดเกิดเป็นพรหมที่มีปีมีรูปถ้าอรูปฌานก็ไปเกิดเป็นพรหมที่ไม่มีรูป นะมันก็ไปจากมนุษย์นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นพรหมโลก เทวโลกเทวโลกก็คือโลกของเทวดาสวรรค์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมาพวก มนุษย์ พวก สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดสามสิบเอ็ดภพภูมิเนี่ย เนี่ยยันนี้ถือว่า คล้ายๆอัญเชิญบารมี เขาถือว่าเป็นบุคลาธิฐานนะถือว่าเป็นบุคลาธิฐานที่ เอาสิ่งเหล่านี้เป็นเคล็ดเป็นอะไรนะครับ ถือว่าพระพุทธเจ้าท่านมีความบริสุทธิ์ สูงส่งเหนือโลกเหนือจักรวาลทั้งสามโลกทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิเพราะฉะนั้นสิ่งชั่วร้ายอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมิไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่มีมิจฉามิมีชิตมีมิจฉาทิฏฐิหรือว่าเกเรหรือว่าไม่ดี มากลั่นแกล้งมีดพวกนี้ก็จะป้องกันได้นะครับหรือพูดผีปีศาจสัมภเวสี คนทัน หรือว่า สิ่งอาถรรพ์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มีดเล่มนี้ก็จะสามารถ มีอานุภาพเหนือกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตอกด้วยเมตตามหานิยมเพราะฉะนั้น มีดเล่มนี้จึงมี ความเข้มขลัง ครบทุกด้านนะครับครบทุกด้านทั้งเมตตาทั้ง แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีป่าพูดผีปีศาจถอนคุณไสยมนต์ดำทำพิธีอะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ แล้วมีดธรรมชาติดูง่ายดูดิ ธรรมชาติของเหล็กเก่านะฮะดูดิ เนี่ยธรรมชาติของเหล็กเก่า ไม่มีความวาวเห็นไหมครับเป็นการตอกมือเข้มขังนะฮะ เนี่ยเข้มขังงดงามแน่นหนาปึ๊กปัก ไม่ได้เจอได้ง่ายๆนะครับ มีดจากนารายณ์นานๆมาทีนะครับนานๆมาที ไม่ได้พบเจอได้ง่ายๆบางคนแสวงหามีดจากนารายณ์นี่ มีตังแต่มันไม่มีมันไม่มีมีดโผล่มาให้เห็นเลยนะครับ บางทีปีหนึ่งผมได้เล่มหนึ่งปีหนึ่งได้สองเล่มนะครับ หรือสองปีเล่มอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปีนี้ผมได้มาหลายเล่มปีนี้ได้ได้มาหลายเล่มเป็นปีที่ผมได้มีดจากนารายณ์เยอะที่สุด ได้มาเจ็ดเล่มแปดเล่มแล้วมั้งนะครับสำหรับปีนี้นะครับ แต่ก็มีพี่น้องอ ที่มาขอแบ่งผมไปด้วยก็มีนะครับ เนี่ย นี่นะครับดูง่ายนะดูง่าย ดูง่ายทั้งฝักนะครับนี่เห็นไหมครับพวก ความเก่าของโลหะพวกนี้เป็นคล้ายๆกับโลหะ อ่ามันเป็นโลหะทองเหลืองเห็นไหมครับนี่นี่เราจะเห็นไหมทองเหลืองทองเหลืองเก่านี่เห็นไหมครับ ทองเหลืองผสม เนี่ยมันออกเป็นเงินด้วยเป็นทองเหลืองด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับตีพับแบบโบราณ ตีพับแบบโบราณแล้วไม้เก่าไม้ซีดเห็นไหมครับ นี่ ดูง่ายสบายตานะมีดเล่มนี้นะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาก็ชัดเจนจากชาวบ้านหนองบัวนะครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่จังหวัดกาญนะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ดูง่ายนะครับมีดเล่มนี้ดูง่ายมากนะครับ ก็ เลยเอามาให้ชมความคลาสสิกหนึ่งเล่มสำหรับมีดจากนารายณ์ที่หายากๆนะครับพบเจอยาก เนี่ยพบเจอยากและธรรมชาติที่ดูง่ายๆอย่างเงี้ยก็ ก็พบเจอยากนะครับพบเจอยากดูดิใบมีด นะครับ เอามาดูอีกเล่มหนึ่ง นะเล่มนี้ผมได้มาจากชาวบ้าน หนองโพนะครับชาวบ้านหนองโพที่อำเภอตาคลีใกล้วัดหลวงพ่อเดิมนะครับจากชาวบ้านนะครับ เราก็สังเกตดูว่ามีดพวกนี้นะครับถือว่าเป็นมีดยุคต้นเก่ากว่าเล่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นมีดยุคต้นที่ ชาวบ้านเขาอยู่ใกล้หลวงพ่อเขาอยู่ใกล้วัดสิ่งที่เขาเอื้อมถึงก็คือมีดที่ทำมาแบบบ้านๆนะครับบางทีชาวบ้านเขาสั่งทำแบบบ้านๆเพื่อนำมาใช้งานจริงๆนะครับนำมาใช้งานจึงไม่มีความปราณีต จึงไม่มีความปราณีตเหมือนพวกมีดยุคกลางมีดยุคปลายนะที่ต้องสั่งทำแหมพิเศษจากร้านเงินร้านทองด้ามงาต้องเหลาโดยช่างที่มี ที่ที่มีมืออาชีพที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับทุกอย่างเป็นมืออาชีพเพราะฉะนั้นมีดยุคกลางยุคปลายที่เป็นแหมแบบ เป็นแหมแบบพยุหะเนี่ยนะครับจะราคาแพงมากหลักหลายๆหมื่นและหลักหลายแสนนะฮะหลักแสนและหลายแสนนะครับ แต่พุทธคุณนั้น ชาวบ้านเขาถือว่าทำออกมาเพื่อใช้พุทธคุณดัง ดังนั้นมีดแบบนี้จะมีความเข้มขลังไม่แพ้มีด ที่เขาทำมาแบบปราณีตนะครับ มีดแบบนี้ชาวบ้านเขาเก็บไว้นะเก็บไว้เพื่อใช้งานเพื่อถือว่าเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะที่ท่านได้สร้างไว้อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ ประสบการณ์ของมีดแบบนี้จึงมีสูงมากนะอยู่กับชาวบ้านแล้วก็เก็บกันมาแบบหวงแหนตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดมา จนมาถึงรุ่นหลานรุ่นเหลนนี่นะครับ เราดูความเก่าของเขามีดเนี่ยมีอายุเกินร้อยปีนะครับ เนี่ยมีดนี่มีอายุเกินร้อยปีเราดูพวกงาเราดูพวก อันนี้พวกนี้ดูง่ายมากเห็นไหมครับเนี่ยมันความเก่านะงาลั่นเล้าหมดแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยโลหะ ก็จะเป็นโลหะพวกคล้ายๆกับอลูมิเนียมผสมกับโลหะอย่างอื่นนะฮะ เนี่ยออกแบบนี้ แล้วก็พวกรัดฝักนี่ก็เป็นพวกหวายเก่าๆนะฮะหวายเดิมๆนี่ลักษณะแบบนี้ เป็นไม้พยุงนะครับ ความยาวเนี่ย ความยาวของมีด เล่มนี้เนี่ย ห้านิ้วครึ่งนะครับขนาดปากกานะห้านิ้วครึ่งก็ขนาดปากกาเนี่ย ประมาณครึ่งฝ่ามือของผมเนี่ยขนาดปากกานะครับ เนี่ยดูเท่าๆกับปากกานี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ย เท่าๆปากกาเนี่ยขนาดปากกานะครับ เนี่ยเราดูความเก่าอายุเป็นร้อยปีเนี่ยนะครับ แล้วเขาเก็บในสภาพแบบนี้ก็แสดงว่าเก็บไว้บูชาจริงๆนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนัก เพราะถือว่าเป็นของหลวงพ่อเขายังเก็บไว้แบบหวงแหนมากนะครับ นี่ มาดูมีดเป็นมีดศิลปะ เก่าๆยุคต้นนะครับ นี่ ไหมครับ เหล็กเป็นเหล็กเก่านะครับเป็นเหล็กเก่า มีสนิมขุมบริเวณนี้บ้างนะครับมีสนิมขุมบ้าง เนี่ย ผิวของมีดรอยกระเทาะออกไปนะครับ ถือว่าเป็นเหล็กดีนะเนี่ยนะถือว่าเป็นเหล็กดีนะครับ สนิมกินน้อยนะสนิมกินน้อยมีเล็กๆน้อยๆเป็นสนิมขุมนะครับ แบบนี้ก็รักษาไม่ยากนะเหล็กนะครับ นี่ บริเวณกันมีดก็แน่นเห็นไหมครับ เนี่ย ขนาดเล็กพกติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้นะครับเราเน้นใช้พุทธคุณเน้นใช้พุทธคุณเน้นของหลวงพ่อบางคนหาทั้งชีวิตที่จะมีของหลวงพ่อเดิมติดตัวก็ยังหาไม่ได้เลยนะครับยังหาไม่ได้ที่จะหาแท้ๆนั้นหายากนะครับ หายากก็ยังหาไม่ได้ แต่อย่างเงี้ยนะกับชาวบ้านที่รู้จากประวัติความเป็นไปเป็นมาจากชาวบ้านข้างวัดอ่ะ นะครับ ผมถือว่ามีดอย่างเงี้ยเป็นมีดที่ น่าใช้พุทธคุณมากนะครับ น่าใช้พุทธคุณ เนี่ยเฉพาะใบมีดก็ เฉพาะใบมีดเนี่ยสองนิ้วครึ่งอ่าสองนิ้วครึ่ง รวมด้ามและฝัก เท่าไหร่ห้านิ้วเหรอตะกี้นี้ รวมด้ามและฝัก ห้านิ้วครึ่งนะครับห้านิ้วครึ่ง แต่ดูมีดสมบูรณ์ด้วยนะครับมีดสมบูรณ์ใบมีดนี่ ดูดิครับ เนี่ย แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับดูง่ายสบายตาไม่มีความแวววาวไม่มีความสด สมกันทุกส่วนนะครับความเก่าของเขานี่สมกันทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปะของช่างไม่ว่าจะเป็นกรรมวิธีไม่ว่าเป็นธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นกับเหล็กนะครับ เนี่ยดูง่ายแบบนี้นะครับก็เลยเอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชมว่าเนี่ยผมได้มีดท้องถิ่นมาก็คือได้มีดจากหนองโพมานะครับเล็กๆจากชาวบ้าน ดู ดูงาดูงาเก่าเป็นอย่างไรดูธรรมชาติของงาร้อยปีเป็นอย่างไรเนี่ยท่านก็ต้องดูเอาเองนะครับว่าเก่าเก่าอย่างไรนะครับ ธรรมชาติโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นโลหะไม่ว่าจะเป็น ใบมีดศิลปะของช่างไม่ว่าจะเป็นหวายเป็นฝักอะไรพวกนี้ลองดูเอานะครับ เพราะว่ามีดเหล่านี้เขาดูง่ายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับในช่วงบ่ายก็คงจะรีวิวให้ท่านได้ชมสั้นๆประมาณนี้นะครับ อ่าก็ประมาณสัก สิบเก้านาทีเท่านั้นนะครับสิบเก้านาที พี่น้องครับก่อนจะจบนะครับพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมนะครับโทรมาทางเบอร์โทรศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หกนะครับเป็นช่องทางติดต่อทางเบอร์โทรและท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรเท่านั้นอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดเป็นไลน์เก่าแล้วผมเข้าดูไม่ได้นะครับ พี่น้องที่ชมวิดีโอจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ร่วมกัน เผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์และก็อนุรักษ์วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।